สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกาลาเทียบทที่4นะครับข้อที่1ถึงข้อที่7ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการช่วยเราให้พ้นจากธรรมบัญญัติในพระคัมภีร์ตอนนี้เราก็รู้ว่าเบื้องหลังของพระคัมภีร์กาลาเทียก็คือพี่น้องชาวกาลาเทียก็หลงไปจากพระเยซูคริสต์โดยไปตามหลักคำสอนของธรรมบัญญัติถามว่าเขายังเชื่อพระเยซูอยู่ไหมเขาก็ยังเชื่อพระเยซูนะครับแต่ไปเอาเรื่องธรรมบัญญัติเข้ามาสอดคล้องแต่นั่นเองอาจารย์เปาโลจึงต้องยกเหตุผลว่าเราหลุดพ้นมาจากธรรมบัญญัติแล้วนะครับท่านได้กล่าวว่าอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าหมายความว่าตราบใดที่ทายาทยังเป็นเด็กเขาก็ไม่ต่างอะไรจากทาสเลยถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั้งปวงแต่เขาก็ยังอยู่ใต้บังคับของผู้ปกครองและผู้ดูแลทรัพย์จนถึงเวลาที่บิดาได้กำหนดไว้ฝ่ายเราก็เหมือนกันเมื่อเราเป็นเด็กเราก็เป็นทาสของวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาลแต่เมื่อครบกำหนดแล้วพระเจ้าได้ทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาประสูติจากสตรีเพศและทรงถือกำเนิดใต้ธรรมบัญญัติเมื่อทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อเราจะได้รับฐานะเป็นบุตรและเพราะท่านเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจร้องว่าอาบาคือพระบิดาเหตุฉะนั้นโดยพระเจ้าท่านจึงไม่ใช่ทาสอีกต่อไปท่านเป็นบุตรและถ้าเป็นบุตรแล้วท่านก็เป็นทายาทในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลก็ได้ชี้ให้เห็นว่า เราเนี่ยนะเหมือนกับเมื่อก่อนเคยเป็นทาส เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นไท เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราอยู่ภายใต้คนที่จะต้องเลี้ยงดูเราแต่วันนี้ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในพระเจ้าหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นแล้วนะครับใน พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงทายาทที่จะเป็นเด็กอยู่คำว่าเด็กอยู่เนี่ยนะครับของชาวยิวหมายถึงต่ำกว่า12 ปีส่วนกรีกนั้นหมายถึง18 ปีส่วนโรมันหมายถึง14และ17 ปีดังนั้นเองเนี่ยนะครับตามกฎหมายกำหนดเอาไว้หมายความว่าพระเจ้าพระองค์ทรงมีเวลาในการที่พระองค์จะเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะตายไถ่บาปเราดังนั้นเองวันนี้จะครับอยากจะกล่าวถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำ3ประการด้วยกันครับเพื่อจะช่วยให้เราพ้นจากธรรมบัญญัติประการที่1ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมบังเกิดใต้ธรรมบัญญัติเรารู้ว่าในข้อที่4เนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าประสูติจากสตรีเพศมาบังเกิดใต้ธรรมบัญญัติเราคงจำได้นะครับว่าพระเยซูยังต้องเข้าสู่พิธีสุนัตด้วยซ้ำไป นะครับในลูกาบท2ข้อ21และพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมอยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่ว่าการที่พระองค์ทรงยอมอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้นพระองค์ทรงยอมอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของการถวายเครื่องบูชาและพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมเป็นเครื่องบูชาไงครับดังนั้นเองพระองค์เมื่ออยู่ใต้ธรรมบัญญัติพระองค์จึงต้องใช้วิถีของธรรมบัญญัติมาเพื่อจะชำระความผิดความบาปมนุษย์ เพราะกฎเกณฑ์แห่งธรรมบัญญัตินั้นพระเจ้าก็เป็นผู้ทรงประทานให้กับอิสราเอลและเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทรงประทับในโลกนี้พระองค์ก็ใช้กฎเกณฑ์นั้นเพื่อจะชำระความผิดความบาปของพวกเขา พระองค์ทรงยอมเกิดใต้ธรรมบัญญัติ ยอมอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการชำระบาป และพระองค์ทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า ดังนั้นเองประการที่2ครับ พระองค์ทรงยอมที่จะไถ่บาปเรานะครับ ทรงไถ่เราโดยการเป็นโดยพระบุตรของพระองค์นะครับ ในข้อที่ 5 พระเยซูชำระเราตามธรรมบัญญัติอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ นอกจากพระองค์ทรงยอมเกิดใต้ธรรมบัญญัติ พระองค์ยังทรงยอมไถ่ จำไว้นะครับ การที่คนเราเนี่ยนะครับยอมอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ต้องยอมจนถึงที่สุด พระเยซูคริสต์เจ้าทรงยอมถึงที่สุดก็คืออะไรครับ ไม่ใช่แค่มายอมเกิดในรางหญ้าและยอมอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่พระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขน มีคนได้กล่าวว่า ถ้าพระองค์ทรงยอมเป็นเครื่องบูชาเพื่อเรา จะมีอะไรอีกครับที่พระองค์จะหวงไว้จากเรา พระองค์ยินดีให้เราทั้งอย่างทุกอย่างที่ดีทั้งสิ้น ขอบคุณพระเจ้าครับ ประการสุดท้ายคือพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อที่ 6 ได้กล่าวว่า เพราะท่านเป็นบุตร พระเจ้าจึงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจทำให้เราสามารถสนิทสนมกับพระเจ้าโดยเราเรียกว่าอับบา วันนี้สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำเรา เพื่อจะช่วยเราพ้นจากธรรมบัญญัติหนึ่งครับ พระองค์ทรงยอมบังเกิดใต้ธรรมบัญญัติ อันที่2พระองค์ยอมไถ่แล้ว ประการที่3พระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เดี๋ยวนี้เรามีความสนิทสนมกับพระเจ้า และคำว่าพ่อในที่นี้คำว่าอับบาเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นแค่คำพูดแค่ เหมือนคนนั้นเป็นพ่อของคนนี้นะฮะ แต่หมายถึงเรามีความสนิทสนมกับพระเจ้า พระองค์ทำให้เราเองสนิทสนมกับพระบิดา นั่นคือการที่พระองค์ช่วยเราพ้นจากธรรมบัญญัติให้กลับมามีความสนิทสนมกับพระบิดา ไม่ใช่เป็นแค่ทาสคนหนึ่งที่เอามาเป็นลูก แต่กลับมาเป็นความสนิทสนมที่ยอดเยี่ยมมาก ขอพระเจ้าอวยพรครับ